ก ประเทศแห่งดวงอาทิตย์ เราจะพาท่านไปยังประเทศศรีลังกา นั่งอยู่บนทะเลและตกปลาอย่างสบายใจ เพื่อจะเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้ง บางทีชีวิตก็ต้องพบกับการกระทบกระทั่ง ผู้คนที่ขึ้นไปบนเสาไม้และสนุกกับการตกปลานั้น มีเรื่องราวความเป็นมายังไงกันนะ เกาะเล็กๆที่เรียกกันว่าไข่มุกแห่งตะวันออกศรีลังกา ในหมู่บ้านเล็กๆทางตอนใต้ เหล่าผู้ชายมารวมตัวกันตั้งแต่เช้าตรู่ มาว่ายน้ำกันแต่เช้าเลยเหรอครับเนี่ย ว่าแต่ว่าอยู่ๆเขาก็ขึ้นไปบนเสาไม้ แล้วขึ้นไปทำไมบนนั้นล่ะครับเนี่ย พวกเขาไม่ได้ดูสบายเท่าไหร่บนเสาไม้นั้น หรือว่าพวกเขากำลังเลียนแบบการวิ่งกระโดดสูงอยู่กันแน่ แม่ ภาพแปลกตาแบบนี้จะให้เลยผ่านไปได้อย่างไร เราต้องตามให้ติดเลยครับ แม่ คนก็ถ่ายภาพกันใหญ่
พวกเขาจะมาตกปลาริมทะเล แถมยังตกด้วยมือ ฉันว่า <laughs> มันแปลกมากเลยนะคะ
จะบอกว่านี่คือการตกปลาอย่างนั้นเหรอครับ นี่คือการตกปลาจริงๆเหรอครับเนี่ย พี่ครับอย่าหลับครับอย่าหลับครับ
คือนี่เป็นการตกปลาบนเสาไม้นะครับ ไม่ใช่การขึ้นเรือออกไป เหมือนเรือประมงอะ แต่ นี่เป็นการนั่งบนเสาไม้สูงๆแล้วก็ ตกปลาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
และนี่คือการตกปลาบนเสาไม้ของศรีลังกาล่ะครับ ถึงจะไม่เชื่อสักเท่าไหร่แต่แล้วเขาก็ยกปลาที่ติดเบ็ดขึ้นมาแม่สุดยอดครับ ได้ตัวอวบอ้วนซะด้วย ที่สำคัญคือเบ็ดตกปลาเป็นเพียงไม้บางๆเท่านั้นแหละครับ และที่ปลายไม้ตกปลาไม่มีอะไรสักอย่างเลยครับใช่แล้วครับการตกปลาบนเสาไม้จะตกปลาโดยไม่ใช้เบ็ด
เราไม่ได้ใช้เบ็ดตกปลาหรอกครับ เราจะใช้เพียงเข็มที่มีประกายแวววาว โยนลงไปในน้ำแล้วกระตุกขึ้นกระตุกลงแบบนี้ พวกปลาที่เห็นแสงประกายก็จะว่ายมาติดเบ็ดเองนะครับ เราก็ยกขึ้นมามันก็ติดปลาเลยครับ
การตกปลาบนเสาไม้โดยไม่ใช้เบ็ดแต่ใช้แสงประกาย พวกเขาตกปลากันโดยใช้มือหนึ่งจับเสาไม้ครับเหมือนกับการขี่จักรยานล้อเดียวส่วนอีกมือหนึ่งก็ถือไม้ตกปลา นอกจากการทรงตัวที่ดีแล้ว พวกเขายังมีอีกอย่างที่จำเป็นจะต้องมีด้วยครับ นั่นก็คือ
ถึงผมจะแก่แล้วแต่การมองเห็นของผมยังดีอยู่
จริงเหรอ
เวลาจะตกปลาบนเสานั้นน่ะจะสายเบ็ดไปทางหางปลาไม่ได้เด็ดขาดเลยนะจะบอกให้
อ่ะทำไมครับ
เราจะต้องดูดีๆแล้วก็สายเบ็ดไปด้านหน้า
อือหือ
ซึ่งเป็นทางที่ปลาจะว่ายมาหาเบ็ดเพราะงั้นจะต้องเป็นคนที่สายตาดีจริงๆถึงจะตกปลาแบบนี้ได้นะครับ <laughs> ลุงยังตาดีอยู่ไม่ต้องห่วงเลย
จริงหรือเปล่า พวกเขานั่งอยู่ริมทะเลกันครึ่งค่อนวันครับ พวกเขาอยู่บนเสาไม้ตั้งแต่เช้าตรู่จนแสงแดดเจิดจ้าโดยไม่มีวี่แววว่าจะลงมาสักทีเดียวครับ แล้วนกตัวนั้นจะรู้ไหมว่านั่นเป็นที่สำหรับมนุษย์นั่ง
คุณตานั่งได้นานแค่ไหนล่ะครับคุณตา
อ๋อมันก็นั่งได้เรื่อยๆนะ
แล้วถ้าระหว่างตกปลา คุณตาเกิดอยากเข้าห้องน้ำจุดๆอะไรอย่างนี้ขึ้นมาล่ะครับทำไงล่ะครับบอกหน่อยได้ไหม
อ๋อ เราก็ปล่อยทุ่นมันลงทะเลไปเลยสบายตัวดีด้วย
โอ้โห อย่างนั้นเหรอครับ
เมื่อตากล้องของเราครับวางกล้องแล้วก็ลองปีนขึ้นไปบนเสาดูสักครั้งหนึ่ง แม่แค่จะไต่สักก้าวยังลำบากเลยครับคุณผู้ชม ว่าแต่ว่าเสาแค่ต้นเดียวสามารถรับน้ำหนักคนทั้งคนได้อย่างไร คำตอบก็คือเจ้าปะการังหินนี่เองครับที่นี่มีคลื่นแรงครับการจะนั่งเรือออกทะเลจึงทำได้ยากครับ ปะการังหินนี่แหละครับ พวกเขาจึงปักเสาด้วยปะการังในทะเลและก็เริ่มตกปลากัน และนี่ก็คือต้นกำเนิดของการตกปลาบนเสาไม้ครับ ตั้งแต่เช้าจนใกล้พลบค่ำ คือช่วงเวลาที่เหมาะแก่การตกปลาบนเสาไม้ที่สุดล่ะครับ
เลขเข้ามาครับเลขเข้ามา ขายกันตรงนี้เลย
แล้วพวกเขาก็เอาปลาที่จับได้มาวางขายแทบทันทีเลยครับแม่ปลาสดๆมาแล้วครับ
ปลาสดๆครับเลขเข้ามาเลยครับเพิ่งตกขึ้นมาสดๆร้อนๆ
ปลาสดๆที่ซื้อหาได้ในราคาที่ย่อมเยา
กิโลละ100 รูปีนะครับ ผมชอบปลาสดๆที่ไม่ผ่านการแช่แข็งนะครับ
พวกเขาหาเลี้ยงชีพด้วยการตกปลาบนเสาไม้ครับ แต่ว่ามีคนมาดึงเสาไม้ออกไปซะอย่างนั้นล่ะครับ แม่ สุดท้ายก็เกิดปากเสียงกันในหมู่บ้านครับ
ฉันจะทำให้พวกนายหาเงินกันไม่ได้เลยคอยดูสิฮะฮะ
เฮ้ยแต่พวกเรามาก่อนนะ
ไอ้ แหม
นาย
เฮ้ย
ทำไมล่ะนี่
จะพูดอะไรฉันไม่สน
อะไร
เงียบ
ทั้งนั้น
เล่า
สักทีเงียบสักที
ฉันไม่สน
ทำไม
หยุดเถอะหยุดเถอะ
เลยอ่ะ
พวกเขา
ไม่ต้อง
คอยดู
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันหยุด
ดิทำได้ยังไง
เรื่องที่ปักเสาไม้
ได้แล้วหยุดได้แล้ว
นี่
ครับคุณผู้ชมครับ
หยุดได้แล้วนะ
อย่านะไม่เอานะฮะ
เงียบ
สำหรับพวกเขาแล้วเสาไม้คือสิ่งสำคัญมากครับและทำให้เกิดความกดดันอยู่บ่อยครั้ง
เราบอกเขาว่าอย่าดึงเสาออกแต่เขาก็ยังมาดึงมันออกครับคือถ้าเราอยู่เฉยๆก็อาจจะถูกแย่งเสาไปก็ได้เราก็เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจไปครับเราบอกให้เขาปักเสาเอาไว้เหมือนเดิม อีกอย่างคือเขามาเรียกเก็บค่าที่ปักเสาจากเราเราก็เลยขอให้ทางตำรวจช่วยจัดการให้เราด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีรายได้น้อยแล้วก็ไม่มีตังค์ให้เลยครับมาข่มขู่ได้ไง
พวกเขาต้องทะเลาะกับเพื่อนบ้านเพื่อแย่งตำแหน่งที่ดีในการตกปลาครับ เพราะปากท้องของครอบครัวถูกแขวนเอาไว้บนเสาไม้อันนี้แหละครับ สิ่งที่เสมือนสมบัติอันล้ำค่าชิ้นเดียวของพ่อจึงถูกส่งต่อให้กับลูกชาย แล้วเขาก็ปักธงแห่งชีวิตอีกครั้งบนพื้นที่ที่ได้คืนมาครับ เขาใช้เสาเหล็กแหลมปักลึกลงไปในพื้นปะการัง และจะต้องปักไปให้ลึกพอที่เสาจะไม่เอ็นเมื่อเขาขึ้นไปอยู่บนนั้น เมื่อปักไปแล้วครับก็จะไม่ค่อยย้ายที่ไปไหนทำให้ต้องปักเสาเอาไว้ให้แข็งแรง เมื่อเด็กมีอายุเกิน10 ปีนะครับก็จะสามารถมีเสาเป็นของตัวเองได้แล้ว และพวกเขาก็จะคอยเฝ้ามองทะเลอยู่บนเสานี้ครับ โอ้ทะเลแสนงามเฝ้ามองทะเลแบบนี้ไปตลอดชีวิต โยกเล่นอีก พวกเขาจับปลากันจนมือเป็นระวิงครับถือว่าเป็นการตกปลาที่ต้องอาศัยสมาธิและประสบการณ์ไม่น้อย แล้วถ้าอย่างนั้นหมู่บ้านอื่นจะตกปลาแบบนี้หรือเปล่ากันนะ เมื่อเราเกิดความสงสัยเราก็ต้อง ออกเดินทางไปยังหมู่บ้านข้างๆครับ ดูเหมือนพวกเขาจะนั่งเรือตกปลาอยู่นะครับเนี่ย พวกเขาไม่ได้จับปลาครับแต่ว่าพากันมาเล่นชักกระเยาะกันสุดแรงเกิดอ้าวเปิดจำเปิดจำเปิดจำเปิดอยู่ที่ริมทะเลนี่เองล่ะครับคุณผู้ชม
ดึงอีกดึงอีกดึงแรงอีกดึงอีก
ดึงครับดึงช่วยกันดึงเร็ว
สิ่งที่พวกเขาดึงอยู่นั่นก็คือปลานั่นเองครับ ที่หมู่บ้านแห่งนี้จับปลาโดยที่ไม่ใช้ทั้งเรือและก็เสาไม้ล่ะครับคุณผู้ชม
เอาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
ดึงดึง
ดึงดึงมา
ดึง
ดึงดึงดี
เราต้องดึงอันนี้คุณก็ไปดึงตรงนั้นด้วยช่วยเลยไปช่วยเลย
ครับครับได้ครับ
คุณลุงใจร้อนถึงกับสั่งให้เราช่วยดึงด้วยครับ เรามารวมพลังกันเมื่อพยายามดึงจนสุดแรงและแล้ว สิ่งที่อยู่ปลายเชือกก็ปรากฏขึ้นมานั่นก็คือปลาจำนวนมหาศาลเยอะมากเลยครับ พวกก็มีเหตุผลที่ใช้ตะข่ายในการจับปลาด้วยนะครับ
คือเราไม่มีเรือครับ ไม่มีเลย ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อเรือแล้วก็ ก็จะต้องใช้เงินประมาณ 90,000 รูปีนะ ซึ่ง เรามีเงินไม่พอหรอกครับ
ว่าแต่มีวิธีจับปลาได้มากกว่าการตกปลาบนเสาแท้ๆแล้วทำไมถึงใช้วิธีที่ยากกว่าด้วยล่ะครับ จับปลาด้วยตะข่ายทั้งดีแล้วก็สะดวกกว่าไม่ใช่เหรอครับคุณผู้ชม ต้องถามเหตุผลละ
ถึงการใช้ตะข่ายจับจะทำให้ได้ปลามาเยอะก็จริงนะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้ ปลาอาจจะไม่มาที่นี่อีกและเราก็อาจจะจับปลาไม่ได้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราตกปลาแบบนี้ถึงจะได้น้อยแต่ก็ยังได้ทุกวันนะครับ
พวกเขาเลือกจะอยู่กับธรรมชาติไปนานๆแทนที่จะเห็นแก่ได้ในทันทีนี่เองล่ะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆเมื่อตกปลาเสร็จนะครับสองพี่น้องไม่ได้ขายปลาไปหมด พวกเขาเอาปลาที่เหลือกลับไปยังบ้านของพวกเขา ทางสู่หมู่บ้านริมทะเลครับ ลูกชายก็มารอที่หน้าบ้านเพื่อรับผู้เป็นพ่อที่ออกไปหาปลาตั้งแต่เช้า
ลูกๆเขาก็จะมารอจนกว่าพวกเราจะกลับบ้านนะครับ พอมาถึงก็เดินตามมาด้วยเลย
พ่อกลับมาแล้วดีใจจังเลย ระหว่างที่พ่อลูกพูดคุยกันนะครับผู้เป็นแม่ก็นำปลาที่ได้มาเตรียมทำอาหาร ประเทศศรีลังกาแห่งนี้ครับจะไม่ค่อยกินเนื้อด้วยเหตุผลทางศาสนาปลาจึงกลายเป็นอาหารหลัก ส่วนใหญ่จะทำเป็นแกงกะหรี่ครับที่มีรสชาติเผ็ดร้อน แกงร้อนๆเดือดปุดๆโอ้โหไฟลุกท่วมน่ากินจริงๆแล้วอาหารที่ทำจากปลา ก็เสร็จเรียบร้อยครับ มื้ออาหารง่ายๆที่มีแค่ข้าวร้อนๆผักและอาหารที่ทำจากปลา แต่สำหรับครอบครัวแล้วครับเท่านี้ก็ถือว่าเป็นมื้ออาหารที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วล่ะครับ ในตอนนี้ทุกคนได้กินกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา มันคือความสุขของผู้เป็นพ่อที่หาปลามาให้กับครอบครัวครับ อร่อยไหมจ๊ะหนู
อีก6 เดือนครับอีก6 เดือน
อีก6 เดือนครับเป็นหน้าตกปลาครับ
อ๋อก็จะตกปลาได้เยอะเลยละตอนนั้นนะ
อ๋อได้เยอะเหรอครับ
ดังนั้นวันนี้พวกเขาก็เตรียมตัวออกทะเลอีกครั้งครับ ทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการตกปลาบนเสาไม้เตรียมพร้อมหมดแล้ว
เรากำลังเตรียมเข็มสำหรับ ตกปลาซาดีนนะครับคิดว่าได้แน่
การตกปลาบนเสาไม้จะไม่ใช้เบ็ดตกปลานะครับ ดังนั้นเข็มตกปลาจึงเป็นสิ่งสำคัญ เขาทำเข็มนั้นด้วยตัวเองโดยการนำมาลนไฟแบบนี้ครับ
หล่อเข็มครับ
ตอนที่เขาเรียนตกปลากับพ่อครั้งแรก เขาก็ได้เรียนวิธีหลอกเข็มขึ้นด้วย นอกจากนั้น การทำเข็มตกปลายังมีสิ่งสำคัญอีกอย่างด้วยครับ
คือต้องทำให้เข็มมีประกายตอนอยู่ในน้ำนั่นนะครับ
เมื่อทุบหรือว่าตะไบเข็มสักเล็กน้อย จะทำให้เจ้าปลาที่โชคร้ายหนีไปได้ยากครับ แม่รูปร่างเข็มดูแปลกตาดีจัง
เมื่อเข็มถูกแสงแดดก็จะยิ่งมีประกายชัดเจนขึ้นเห็นไหมครับนี่นะครับ
เห็นครับ
ครับ และถ้าเราสายเข็มไปมาเวลาอยู่ในน้ำปลาก็จะเห็นแสงแล้วก็ จะว่ายมากินเข็มนี่ครับ
อื
นี่เป็นภูมิปัญญาที่รับต่อกันมา
มครับ
ผมเองก็ได้เรียนรู้มาจากพ่อและก็คง คิดว่าจะทำ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
เขาพร่ำสอนลูกชายเหมือนที่พ่อของเขาเคยสอนกับเขามาครับ
จับไม้ขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะ ทำเป็นจังหวะด้วยสิ
สิ่งที่ยึดเกาะเพียงสิ่งเดียวบนทะเลก็คือเสาไม้ครับ เขาอาจดูเด็กไปที่จะมาตกปลาแบบนี้
พอได้มาลองทำจริง ๆ แบบเนี้ยสนุกมากๆเลยล่ะครับ มันสนุก
แม้คนอื่นจะหนีไปหลังสึนามิแต่พวกเขายังคงอยู่เพราะสำหรับพวกเขาแล้วทะเลคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดครับ
หลังสึนามิ มีคนตายเยอะมากครับ ทำให้พวกเขาหวาดกลัวทะเล และหนีกันไปอยู่ที่อื่น ทำให้ตอนนี้เหลือคนทำอาชีพนี้อยู่ไม่มากเท่าไหร่แล้วนะครับคือถ้าเรา ไม่คิดสอนกันตอนนี้ภูมิปัญญาพื้นบ้านของเราก็จะหายไปนะครับ ผมต้องสอนเขา
ผู้คนที่เลือกยืนอยู่บนเสาไม้และใช้ชีวิตไปพร้อมๆกับธรรมชาติคุณค่าอันบริสุทธิ์ และการมีชีวิตเพื่อปกป้องทะเล ยังมีอยู่จริงนะครับ